บ่เจ้าเจ้าหยุดหายใจปุ๊บเจ้าสิได้พลังของพระรัตนตรัยเจ้าไปดิ
อ่าคะกะสั้นกะสั้นอ่าเอาลองลองขอยาวๆเบิ่งแล้วก็หยุดหายใจแล้วก็จังว่ารัตนตรัยเอา
เจ้าหยุดคอ
เอาไหมเอาไหม
ขอพระรัตนตรัย
บ่หยุดบ่
ก็บ่หยุด
ยังมันก็บ่หยุด มันก็บ่หยุดนะ มาจากของมันก็บ่หยุด เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาเอาหยุดให้ได้
ขอแล้วเจ้าหันใจซะก่อน พระรัตนตรัย
เอาไหมเอาไหมเอาไหมไกลแล้วไกลแล้ว
ขอ พระรัตนตรัย
เอาให้เนียนกว่านี้เอาให้เนียนกว่านี้
ขอ พระรัตนตรัย นั่นละ
รับรับ
อันวิไล ในสากล ปกปักรักษายังข้าน้อยสู่สุคน ผลพระธรรมนำสู่ บุญอยู่ให้อยู่เย็น เป็นบุญยังสมภาร ให้ลูกหลานอยู่นานไป จนสิ้นอายุขัย เลิศวิไล ในทางบุญ
อืม